ศึกแย่งชิงการเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกปี 2568 ค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าประเทศไทยจะได้เป็นไหม วันนี้ขอมาเล่ารายละเอียดเรื่องนี้ให้ฟังกันสักหน่อยนะคะ เพราะกำลังจะทวีคูณความเข้มข้นในการพูดคุยกันอยู่ค่ะทุกคน มาฟังกันปี 2025 ก็คือปี 2568 นะคะ อีก 2 ปีต่อจากนี้ก็คือปีหน้าก็ 2024 แล้วก็ปี 2025 ทาง FIVB เนี่ยสนใจในการจัดการแข่งขันชิงแชมป์โลกในทวีปเอเชีย ในแถบเอเชียของเราเนี่ยและในปี 2025 เนี่ยจะมีการเพิ่มทีมเข้าร่วมการแข่งขันจาก 24 ทีมเดิมเป็น 32 ทีม เยอะนะ และจะเปลี่ยนเป็นจัดทุก 4 ปีเนี่ยไปเป็นจัดทุก 2 ปีค่ะโอ้ยสุดยอดทำให้แต่ละทีมเนี่ยมีสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกมากขึ้น และมีสิทธิ์แข่งขันรายการระดับโลก ฝึกทักษะของตนเองเพิ่ม skill เพิ่มประสบการณ์ในรายการระดับโลกใหญ่ๆแบบนี้ทุกๆ 2 ปีอีกทาง FIVB ก็ได้เผยนะคะว่าการเป็นเจ้าภาพในฝั่งเอเชียของเราเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มันเป็นภูมิภาคที่มีตลาดวอลเลย์บอลใหญ่ที่สุดและเติบโตเร็วที่สุดในเอเชีย รวมถึงประเทศที่เขาเห็นก็คือประเทศไทย ซึ่งเห็นการเติบโตของตลาดวอลเลย์บอลจำนวนมาก ทั้งวอลเลย์บอลในร่มและวอลเลย์บอลชายหาด และประเทศไทยจะได้เป็นเจ้าภาพการแข่งขันรายการใหญ่ระดับโลกแบบนี้หรือไม่ ทางสมาคมวอลเลย์บอลไทยนะคะ นายสมพรใช้บางอย่างเนี่ยได้เคยเสนอเงินที่จะใช้จัดเป็นเจ้าภาพให้กับทาง FIVB แล้วแต่เหมือนเงินที่เสนอไปทาง FIVB นะคะก็อาจจะยังไม่พอยังไม่มากพอในการที่จะเป็นเจ้าภาพได้ในสมพรใช้บางอย่างนะคะทางสมาคมของประเทศไทยเนี่ยก็ได้เผยว่าเราก็จะนำฟิลิปปินส์อินโดและเวียดนามมาเป็นเจ้าภาพร่วมในการจัดการแข่งขันดังกล่าวด้วย เสนอ FIVB ไปแบบนี้และก็เสนอไปทางฝั่งฟิลิปปินส์อินโดและเวียดนามด้วยว่า คุณพอจะร่วมการจัดการเป็นเจ้าภาพอันทรงเกียรติที่แบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้กับเราไหมคุณเสนอมา อันนี้ก็รอลุ้นไปอีก step หนึ่งนะคะว่าฟิลิปปินส์อินโดเวียดนามจะเป็นเจ้าภาพร่วมในการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกในปี 2025 ไหมถือว่าเป็นการจัดการแข่งขันในแถบเอเชียเราที่เป็นรายการใหญ่เลย พอสมควรเลยใหญ่มากๆ ทาง FIVB นะคะกล่าวว่าพอการแข่งขันน่ะในปี 2025 มันเพิ่มทีมจาก 24 เป็น 32 ประเทศไทยไม่สามารถจัดเจ้าภาพไม่สามารถเป็นเจ้าภาพประเทศเดียวได้ ประเทศไทยเพียงลำพังของเราเนี่ยไม่สามารถเป็นเจ้าภาพการแข่งขันที่ใหญ่และมีชื่อเสียงระดับโลกที่สุดในโลกแบบนี้ได้ จึงต้องหาเจ้าภาพร่วมนะคะ เพื่อมาแบ่งปันแบบความเสี่ยง แล้วก็แบ่งปันผลประโยชน์ รวมไปถึงการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างประเทศเจ้าภาพร่วมด้วย แล้วก็ส่งเสริมกีฬาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะคะ คือมันต้องใช้งบประมาณเยอะมากๆ ทาง FIVB ยังกล่าวอีกนะคะว่าในการจัดการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ผ่านมาเนี่ย 2022 ในปีที่แล้วเนี่ยที่ประเทศโปแลนด์จัดและเนเธอร์แลนด์จัดเนี่ยมีผู้สนใจเข้าชมการแข่งขันทั่วโลกเป็นจำนวนมาก คือจัดได้ดีมากอะทั้งโปแลนด์และเนเธอร์แลนด์ก็ดีจริงๆนะคะ คือเขามีแบบคือเขาส่งเสริมการท่องเที่ยวการตลาด แล้วก็เศรษฐกิจในประเทศเขาเลยโดยเฉพาะสื่อต่างๆทางฝั่งเนเธอร์แลนด์นะคะ รวมไปถึงผู้คนเนี่ยให้ความสนใจมากๆ เราจะเห็นเลย ชิงแชมป์โลกครั้งต่อไปจะเกิดขึ้นเดือนสิงหาถึงเดือนกันยานะคะ ในปี 2568 ประเทศไทยเราก็พยายามบอกนะคะว่าเราก็ เป็นเจ้าภาพในหลายๆการแข่งขันในหลายๆทัวร์นาเมนต์มาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นครั้งล่าสุดเราเป็นเจ้าภาพในสนามที่3นะคะในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกถือว่าเป็นรายการที่เหมือนเราเก็บ portfolio เก็บโปรไฟล์ของเราได้ดีมากๆในการแข่งขันพวก VNL ที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดที่โคราชหรืออินดอร์สเตเดียมที่ผ่านมาเนี่ยเราถือว่าทำให้ FIVB มองว่าเรามีศักยภาพพอ แต่ FIVB ก็ยังบอกย้ำอีกนะคะว่ามันมีรายละเอียดและเงื่อนไขมากๆเลย และมันต้องใช้งบประมาณสูง FIVB ขอให้ทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเนี่ยและการกีฬาแห่งประเทศไทยไปรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์หลายๆอย่าง ทั้งผลที่ได้และผลที่จะตามมาด้วยจากการเป็นเจ้าภาพ มานำเสนอและประกอบการพิจารณาโดยด่วนให้ทันเวลาที่วอลเลย์บอลเวิลด์จะตัดสินประกาศประเทศที่จะเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก 2025 FIVB จะประกาศประเทศเจ้าภาพในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ อีกไม่กี่เดือนเนี่ยอีกประมาณ2เดือน3เดือนที่จะถึงเนี่ยนะคะเราจะรู้แล้วว่าใครจะเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกปี 2025 ค่ะ คือในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกที่ผ่านมาทุกคนเราเป็นแค่เจ้าภาพสนามเดียว คือหมายถึงว่าสัปดาห์เดียวก็คือสัปดาห์ที่ 3 ซึ่งผู้เข้าร่วมการแข่งขันมีไม่กี่ทีม แต่ถ้าเราเสนอเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันชิงแชมป์โลกปี 2025 เนี่ย มันต้องรองรับถึงเนี่ย 32 ทีมที่จะเกิดขึ้นเป็นทีมที่เพิ่มเข้ามาเลยนะคะ 32 ทีมระดับโลก 32 ประเทศระดับโลกอะนะคะ ดังนั้น FIVB ก็เลยเป็นห่วงว่าไทยก็ไม่น่าจะสามารถเป็นเจ้าภาพแบบคนเดียวได้อะคือประเทศเดียวได้ต้องหาเจ้าภาพร่วม สิ่งที่ต้องลุ้นตอนนี้คือลุ้นฟิลิปปินส์ลุ้นอินโดลุ้นเวียดนาม ว่าจะยอมมาเสนอเป็นเจ้าภาพร่วมไหม จะยอมเสนองบประมาณมาให้เท่าไหร่ นี่เป็นสิ่งที่ต้องลุ้นนะคะ หรือทาง FIVB ก็คือเชื่อมั่นไทยมากๆ เป็นให้ไทยเป็นคนที่สามารถจัดเจ้าภาพการแข่งขันชิงแชมป์โลกได้เพียงลำพังเพียงประเทศเดียว ก็ดูท่าแนวโน้ม FIVB จะไม่ใช่แบบนั้นนะคะ น่าจะต้องให้มีเจ้าภาพร่วมด้วย รอลุ้นนะคะ ในเดือนกุมภาที่จะถึงนี้ ว่าทาง FIVB จะประกาศใครเป็นเจ้าภาพ คือเขาสนใจทางฝั่งเอเชียมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ก็น่าจะเป็นไทยนะ <laughs> อ่ะก็บอกไว้เลยนะคะ ก็รอลุ้นกันต่อไปในเดือนกุมภาพันธ์นี้ว่าการประกาศอย่างเป็นทางการไทยจะทำได้ไหม ไทยจะเสนอพูดคุยกับ FIVB ได้ไหม จะประสบความสำเร็จในการจัดเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก รายการขนาดใหญ่มากๆระดับโลกในปี 2025 นะคะ ไทยจะได้เป็นไหม ทุกคนคิดว่าอย่างไร อยากเป็นเจ้าภาพการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2025 ไหม ปี 2025 จะเพิ่มเป็น 32 ทีมนะคะ คือถ้าพูดคร่าวๆก็คือทีมที่ World Ranking อันดับ 1-32 นั่นแหละประมาณนั้น ก็คือไม่นับทีมเจ้าภาพนะ ก็หลายๆทีมก็จะมีโอกาสได้มาแข่งขันในรายการระดับโลกมากขึ้น เพราะว่าพอมันมี 24 ทีมมันก็ 24 ทีมมาโดยตลอด คือ การแข่งขันวอลเลย์บอลกว่าแต่ละคะแนนจะได้ทุกคนนึกออกปะคะแนนกว่าจะได้ขึ้นมาก็ยากมาก แถมลบลงไปก็ลดลงไปโอ้โหหนักมากเหมือนกัน กว่าแต่ละทีมเนี่ยจะได้ขึ้นมาอยู่อันดับ 24 ในการแข่งขัน แต่ละทัวร์นาเมนต์ที่ FIVB จัดระดับโลกอ่ะมันค่อนข้างยาก FIVB ก็อ่ะโอเคฉันเพิ่มทีมไปเลย 32 ทีมก็1ถึง32 ไปเลยยังไม่รวมเจ้าภาพนะคะ แล้วก็จัดทุกๆ 2 ปี แต่เดิมจัดทุกๆ 4 ปีที่เราดูกันเนี่ยคือเหมือนโอลิมปิกอะ4 ปีมีครั้ง 4 ปีมีครั้ง ทัวร์นาเมนต์ของแต่ละประเทศก็จะมากขึ้นแล้วนะ ถ้าต่อจากนี้จะปรับเป็น 2 ปีครั้งเนี่ย สภาพร่างกายของนักกีฬาน่าจะต้อง fit and firm กันมากขึ้นเลยนะคะ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรไทยจะได้เป็นเจ้าภาพไหม ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ก็ได้พูดคุยกับทาง FIVB แล้วนะ คือมีการพูดคุยกันแบบจริงจังนะเครียดหน้าตาเคร่งเครียดกันมากๆนะคะ ทุกคนคิดว่าไทยมีศักยภาพพอไหมในการรองรับ ทีม 32 ทีม ซึ่งเป็นรายการใหญ่ขนาดนี้ เล่าสู่กันฟังแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ ใกล้เข้ามาแล้วเรามารอลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งค่ะ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะ ในการลุยศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2025 ที่จะเกิดขึ้นด้วย ในประมาณเดือนสิงหาถึงกันยานะคะ แค่พูดก็เห็นภาพแล้วว่าโอ้โหการแข่งขันมีต่อเนื่องเลยอ่ะเล่าสู่กันฟังเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ